บันทึก EPOPARIS วันที่ 146 ผู้นำต้องสร้างผู้นำ ทุกวันอังคารช่วงเย็นหลังจากฝึกจบ ผมจะพบนักเรียนนายร้อย เพื่อ พูดคุย เล่าประสบการณ์ให้ฟัง เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่มีความหมาย นักเรียนร้อย220 กว่าคน นั่งเป็นแถวเป็นระเบียบ ส่วนผมก็ยืนพูดอยู่ด้านหน้าแถว และมีครูอาจารย์อยู่ด้านหลัง วันนี้ ผมเริ่มด้วยคำถามที่ว่า นักเรียนคิดว่า คุณลักษณะผู้นำข้อใดสำคัญที่สุด นักเรียนมีท่าทีสนใจขึ้นมาทันที แต่เงียบ ผมยิ่งทวนคำถามเดิม แล้วก็เริ่มมีคำตอบ ลักษณะท่าทางครับ ความซื่อสัตย์ครับ แล้วก็เงียบไปอีกอึดใจหนึ่ง ผมทวนคำถามเดิมซ้ำ นักเรียนคิดว่า คุณลักษณะ ผู้นำข้อใดสำคัญที่สุด ก็ยังเงียบครับ ผมบอกว่า นักเรียนคิดนอกกรอบได้ บางครั้ง เราทำนอกกรอบไม่ได้ แต่เราคิดนอกกรอบได้ อย่ายอมให้ใครมาทำให้เราไม่กล้าคิดนอกกรอบแม้กระทั่งตัวเราเอง ยิ่งเงียบไปใหญ่เลย <laughs> ผมถามต่อ คุณลักษณะผู้นำมีกี่ประการครับ 14 ครับ เสียงตอบแบบแผ่วๆเบามาแต่ไกล นักเรียนคิดนอกกรอบได้ ทำไมมีแค่ 14 ข้อ มีข้อไหนบ้างที่คิดว่าสำคัญแต่ไม่อยู่ใน 14 ข้อนี้ ผมถามเชิงกระตุ้น นักเรียนไม่ต้องกลัวผิด มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน 14 ข้อนี้ได้ครับ ผมกระตุ้นอีก จินตนาการครับ มีนักเรียนร้อยตอบมา และก็อธิบายเหตุผลที่น่าฟัง เยี่ยมเลย เป็นวิธีคิดที่ดี ผมเอ่ยชม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ประโยคนี้ใครกล่าว ผมถาม ไอน์สไตน์ครับ นักเรียนตอบ ใครบอกว่าไอน์สไตน์ครับ เขาว่ามาใช่ไหม ผมถามเองตอบเอง นักเรียนยิ้มขำๆ ผมถามคำถามเดิมซ้ำและอธิบาย นักเรียนคิดว่า คุณลักษณะผู้นำข้อใดสำคัญที่สุด คำถามนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพราะแต่ละข้อใช้ในโอกาสที่แตกต่างกัน และ แต่ละคนก็มีคุณลักษณะผู้นำเหล่านี้อยู่ในตัว เพียงแต่บางครั้ง ไม่อาจเห็นได้พร้อมกันทุกข้อเท่านั้น บางข้อขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะ แต่จุดสำคัญคือทุกข้อล้วนขาดไม่ได้ หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ นั่นแสดงว่าทุกข้อสำคัญ เราขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ความเป็นผู้นำมันจึงขึ้นอยู่กับว่า เมื่อเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น เขาจะดึงคุณลักษณะผู้นำข้อใดมาใช้ได้โดยอัตโนมัติ เพราะมันมีอยู่ในตัวของเขาแล้ว เพราะเหตุนี้แหละ นักเรียนร้อยจึงต้องฝึกและเรียนรู้คุณลักษณะผู้นำตลอดห้วงระยะเวลาที่ศึกษาในโรงเรียนนายร้อย และเมื่อจบออกไปนี่คือสิ่งที่จะทำให้นักเรียนแตกต่าง ทุกสิ่งล้วนต้องเรียนรู้และฝึกฝนจนกลายเป็นนิสัย และนักเรียนทุกคนก็สามารถมีคุณลักษณะผู้นำทั้ง 14 ประการนั้นได้ และมีมากกว่านั้นได้ มีได้เท่าที่นักเรียนต้องการครับ คุณลักษณะผู้นำอยู่ในตัวของนักเรียนแล้ว จงฝึกฝนที่จะใช้มันอย่างไม่เขินอาย จนกลายเป็นตัวตนของนักเรียนเอง ช่วงท้ายผมเล่านิทานให้นักเรียนฟังเป็นข้อคิดเรื่องวิสัยผู้นำ ก่อนให้นักเรียนเลิกแถว ผมก็เอ่ยประโยคฝาก ซึ่งผมมักจะทำแบบนี้ ประโยคฝากวันนี้คือ มีคนเคยกล่าวว่า คน3คนที่เราควรพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ คือคนดี คนเก่ง และคนมีความสุข เราอยู่ใกล้ใครเราก็จะเป็นแบบนั้น แต่อาจารย์จะเพิ่มให้อีก2คนคือ คนสำเร็จและคนที่เป็นผู้นำ และเราอยู่ใกล้ใคร เราจะเป็นคนแบบนั้นนักเรียน ผู้นำต้องสร้างผู้นำ เคปะ?